ค่ะ วันนี้ย่าจะมาต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกหมู ที่แรกว่าจะต้มยำแต่เสร็จแล้วพริกขี้หนูมันไม่มี ก็เลยต้มแซ่บใส่พริกแห้งเอา อันนี้ย่าก็จะต้ม เออ กระดูกให้เปื่อยก่อน เทใส่ไปเลยน้ำก็จะกระเด็น เดี๋ยวก่อน ใส่ถุงมือหน่อย จะเหม็นคาวไง จะต้องต้มให้ ให้กระดูกเปื่อยก่อน แล้วค่อยปรุง วันนี้ไม่ได้ซื้อพริกขี้หนูไว้ไงก็เลย ต้องใช้พริกแห้งบดไว้แล้ว ใช้พริกแห้งตำ ใส่หมูไป ต้มกระดูกให้เปื่อยก่อน แล้วช้อนฟองเอาเที่ยวนี้ เพราะว่าจะต้มแบบต้มแซ่บ ใส่พริกแห้งป่น พริกพริกบดไว้ ต้มหมดไปเลย กินสองวันนะ เผื่อลูกเผื่อเต้าเขาด้วย เดี๋ยวพอเปื่อยแล้วเราค่อย เปื่อยแล้วเราค่อย ค่อยปรุง ปรุงรสอีกรอบ ปิดฝาไว้ก่อน ค่ะ ก็เคี่ยวมานานแล้ว คงเปื่อยแล้ว ย่าจะปรุงแล้วเนี่ย ปรุงใส่เครื่องก่อน ใส่เห็ดไปเลยดีกว่า มีเห็ดอยู่ถ้วย ลูกสะใภ้ก็ซื้อมาแล้วมันบานแล้วเนี่ย มันนานแล้ว ค้างคืนแล้ว เอาไว้อีกคืนแล้วคงเน่าแน่ แล้วก็เครื่องปรุง มีใบมะกรูดตะไคร้ หอมแดง ข่า ใส่ให้มันหอมไปในเนี้ย แล้วก็ ปรุงใส่ซุปคนอหน่อย เคี่ยวมานานมากเลยอ่ะ คงเปื่อยแล้ว น้ำแห้งไปเยอะ เที่ยวนี้จะไม่ทำน้ำเยอะ ใส่เครื่องมาแล้วใส่ทุบพะนอตะก้อน ปรุงละ ชูรสสักช้อนชาหนึ่ง น้ำตาลกรวดสัก สองก้อน สองก้อนเล็กๆ ให้มันกลมกล่อมใส่น้ำตาลหน่อย น้ำ น้ำมะนาวบีบใส่ขวดไว้ น้ำมะนาวสักสามช้อนพี สองช้อนพีเดี๋ยวเขย่าขวดหน่อย เพราะว่าย่า บีบใส่ขวดไว้มันนอนก้นไง เห็ดก็ใส่ทั้งดอกเลย หั่นแล้วมันเป็นเศษเล็กเศษน้อยหมด มันเป็นบานเนี่ย ต้มแซ่บ เดี๋ยวใส่พริกหน่อย อันนี้เป็นน้ำพริกขี้หนูล้างก้นครกไว้ ใส่ไปก่อน ก็ใส่พริกที่บดไว้หน่อย พริกแห้ง บดพริกแห้งไว้ไง ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า ตอนนี้ต้องรอเห็ด เห็ดสุก ก็ชิมรสก่อน ให้น้ำตาลอะไรละลายก่อน พอละ เพราะว่ากลัวเผ็ดเกิน พริกมันเป็นพริก พริกขี้หนูแห้งเลย เดี๋ยวชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไง ยังไม่ใส่น้ำปลาเลยไง ลืม จะชิมแล้วยังไม่ใส่น้ำปลาเทน้ำปลามาหน่อยหนึ่ง ใส่หมดเนี่ยไม่เยอะ เพราะว่า เทออกมา ย่าก็กินกระดูกหมูตลอดแหละ เพราะย่าไม่ชอบเนื้อ เนื้อหมูกินไม่ค่อย ย่าไม่ค่อยชอบกินเนื้อหมู ถ้าเป็นกระดูกเนี้ยแทะแล้วมันจะมัน ชอบกินกระดูกหมู โอ้โห สีสันน่ากินด้วย ต้มแซ่บกับต้มยำมันก็คล้ายกันแหละ แต่มันใส่พริกแห้งเฉยๆ เดี๋ยวชิมพริกก่อน ชิมรสก่อนว่าเป็นไง เอาช้อนก่อน เรียกลูกสาวเขาให้มากิน ไม่รู้เขาจะมาป่ะ เขาบอกทำโอมืด อืม อร่อยแล้ว เปรี้ยวแล้ว <coughs> อืม มันไอ้นี่ไง ชิมอีกรอบก็ได้ ว่ามันอร่อยแน่นอนเลยไหม พอโดนเผ็ดแล้วย่าจะชอบสำลัก อืม ใช้ได้ เคี่ยวให้ ให้เห็ดสุกอีกหน่อย เดี๋ยวเห็ดไม่สุก น้ำตาลไปอีกหน่อย ให้จัดจ้านอีกหน่อย เห็ดมันบานอันนี้กำลังกินเนี่ย ที่บานๆนั้นนั่นหมดเลยอ่ะ เหี่ยวหมดเลย เคี่ยวไปอีกแป๊บ ก็ใส่พริกใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ